วันนี้ได้มาเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยถั่วเน่าลุงทองปานนะฮะ จากที่เคยดูคลิปเรื่องกระหล่ำไป อันนี้เคล็ดลับของลุงวันนี้จะมาเปิดเผย
ครับ
นะฮะ ซึ่งตอนที่ถ่ายทำลุงเมื่อก่อนก็ไม่ได้เห็นเบื้องหลัง
ก็ไม่ได้เห็นตอนสูตรถั่วเน่า
ตอนสูตรถั่วเน่า
ก็เห็นแต่ตอนตักแล้วก็ไปทำบางคนเห็นว่า เอ๊ะทำไมเห็นตอนที่ลงในหลุมมันดำดำ ตอนหนูทำทำไมมันไม่ดำ
ครับ
จริงๆแล้วถั่วเหลืองมันไม่ดำหรอกครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย พอหมักได้สัก1 เดือนแล้วมันก็ ใช้ได้ยังไงรู้ไหมเม็ดมันเนี่ยมันจะเริ่มยุ่ยเริ่มย่อย ยุ่ยหมายถึงเปื่อยครับเปื่อยแล้วพอลงดินดินกบ
ฮะ
พืชมันก็จะค่อยๆดูดซับเป็นอาหารของมัน จนกว่าถั่วนี้จะหมดย่อยสลายหมด กระหล่ำ 3 เดือน
ลุงบอกถึงส่วนประกอบหน่อยแล้วก็สัดส่วนอัตราส่วนจากถั่วเน่าไอถั่วกับน้ำอะไรพวกนี้
อ๋อ ถังขนาดนี้นะครับ เราก็ใส่มาสักหนึ่งส่วน สองส่วนข้างบนนี่เราก็จะเหลือเป็นช่องน้ำแค่นั้นเอง ใส่ถั่วเม็ดแห้งเนี่ยแค่ส่วนเดียว แล้วก็เติมน้ำเข้าไป พอเติมน้ำมันบวมแล้วใช่ไหมครับเราก็เติมด้วยน้ำซาวข้าว เติมทุกวันทุกวันจนกว่าจะเต็มอย่างเงี้ย น้ำซาวข้าวนี่เป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างดี แล้วเป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติ ในนี้ก็เลยไม่จำเป็นต้องเอาจุลินทรีย์อื่นมาใส่อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์มันมี
แต่น้ำเนี่ยซาวข้าวเติมทุกวัน
เติมได้ทุกวัน
แต่ว่าถั่วเนี่ยเริ่มต้นจากไอ้นี่ก่อนข้อสุดท้าย
หนึ่งส่วน ข้อสุดท้าย
นี่แค่นี้คือประมาณกี่กิโลอะลุง
ประมาณอันนี้ประมาณ5 กิโล
5 กิโล
5 กิโลหรือ10 กิโลก็พอ
ครับแค่นี้
ถังขนาดนี้แค่นี้นอกนั้นก็เป็นส่วนน้ำทั้งหมด
แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปที่ข้อที่2
เติมน้ำเปล่าให้มันอืดมันก็จะอยู่ที่ข้อที่2
อ๋อ
ข้อที่3ขึ้นมานี่มันก็จะเป็นน้ำซาวข้าว
จากนั้นก็เติมน้ำซาวข้าวทุกวันไปเรื่อยๆ
ครับเพื่อไม่ให้ทิ้งน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวนั้นเป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างดี เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์มันได้มาอยู่ในน้ำซาวข้าวแล้วมันอยู่ในถังเราก็คือขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์นั่นแหละแต่จุลินทรีย์มีอาหารกินตลอดคือถั่ว เหลือง
ถั่วเหลืองก็ตามตลาดทั่วไปเนาะ
ถั่วเหลือง
หรือถ้าปลูกได้ก็ดี
ปลูกได้ก็ยิ่งดี อยากให้เกษตรกรเนี่ยพึ่งพาตนเองคือมันปลูกได้ทุกที่อยู่แล้ว ถั่วเหลืองเดี๋ยวนี้เขามีศูนย์ขยายเมล็ดพันธุ์เนี่ยที่สุพรรณเนี่ยจังหวัดสุพรรณเขายังปลูกถั่วเหลืองได้เลยเดี๋ยวนี้สุพรรณพิจิตรพิษณุโลกปลูกได้หมดเลยครับ
แล้ว ระยะเวลาของการที่จะได้ เอาไปใช้เป็นปุ๋ย
1 เดือนขึ้นไปเม็ดจะเริ่มเปื่อย ถ้าหมักช้ากว่านั้นได้ไหมถ้ารีบใช้ก็ไม่เป็นไร1 อาทิตย์ขึ้นไปก็ใช้ได้แต่เม็ดมันจะเปื่อยช้าพอเปื่อยช้าพืชก็เอาไปกินช้าแค่นั้นเองถ้ายิ่งหมักนานมันก็เปื่อยนาน
แสดงว่าเราก็ต้องคำนวณว่าเราจะปลูกพืชอะไรเตรียมดินเตรียมกล้าไว้ถึงไหนแล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็เตรียมหมัก
เตรียมหมักปุ๋ย
ให้มันสอดคล้องหรือว่าแมทกันพอดี
ใช่หรือว่าถึงมันนานเป็น เป็นปีก็ไม่มีปัญหา
เอาเลยอยู่เป็นปีได้เลยเหรอลุง
เป็นปีได้เป็นปี2 ปีไม่มีปัญหาหมักแล้วใช้ไม่หมดทิ้งไว้ก็ยังไม่เสียไม่มีปัญหา
อ๋อ มันเหมือนปลาร้าดีๆนี่
<laughs> ได้กลิ่นเหมือนปลาร้า
เหมือนปลาร้านี่เอง
ก็ถั่วซึ่งผมเรียกว่าปุ๋ยสะอาดบางคนถามมาซอกแซกผมก็เลยตอบว่านี่คือปุ๋ยนางเอกผม
ฮะ อ๋อ
ปุ๋ยนางเอกเนี่ย
นี่คือปุ๋ยนางเอกนะฮะ
ปุ๋ยนางเอกปุ๋ยพระเอกคือหมักฟางหมักต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้าต่างๆนั่นคือพระเอก
แล้วมีหนอนนี่คือมาถูกทางใช่ไหมลุง
แต่ หนอนเนี่ยอย่าไปรังเกียจมันมันเป็นมันอะไรเป็นอาหารที่ดีมันก็มากินเป็นเรื่องธรรมดาของมันแต่ว่าเราก็เวลาตักเราก็จะตักถูกหนอนแล้วก็ให้มันกินอยู่บ้าง
อ๋อ อื
<laughs> อาศัยพึ่งพากัน
ม หนอนนี่มันเกิดมาจากไข่แมลงวันหรือไง
เกิด ไข่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หนอนไข่แมลงวันครับมันเกิดของมันเองอ่ะบางครั้งปิดอย่างดีนะมันยังมีเกิดก็ช่างมันเถอะ
ครับ อืม แต่ถังนี่หมายถึงว่าพอเราเติมน้ำซาวข้าวทุกวันเราต้องปิดฝา
ปิดฝาไว้
ของลุงใช้ไอ้เนี่ยนะกะละมังพลาสติก
กะละมังปิดแต่
ต้องปิดฝาทุกวัน
ถังนี้ก็ปิดฝาอย่างดี
อ๋อ
อันนี้มีฝาปิดอย่างดีมีล็อกแต่ว่าไม่ได้ล็อกหรอกก็
ครับผม
ถังนี้ ก็มีหนอนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เอาไปใช้เยอะละ
อืม ฮะ
หลังจากนั้นเอาไปใช้เม็ดถั่วมันค่อนข้างจะหมดมันค่อนข้างจะน้อยแล้วเราเติมน้ำซาวข้าวรู้สึกว่ามันมีแต่น้ำแล้วก็ไม่มีถั่วแล้วเราก็มีเศษมะละกอมี
อ่า
เศษผลไม้อื่นๆเราก็มาใส่ไว้ได้
ใส่ได้ด้วย
เป็นหมักผลไม้ต่อแต่จริงๆแล้วเราต้องการเม็ดถั่ว
ฮะ นี่ถ้าเราถ่ายทอดกลิ่นได้นะฮะจะบอกว่ากลิ่นนี่ก็เหมือนปลาร้าดีๆนี่เอง
กินเหมือนปลาร้าดีๆ
เหมือนปลาร้านะฮะ
ผมผ่านมาเนี่ยพี่น้องจากโคราชมาเขาจะไป ที่อื่นแต่ว่ามาแวะดูก่อนผมก็เลยอย่ารังเกียจนะไม่ได้รังเกียจนะโอ้ยกลิ่นนี้มันไม่ได้เหม็นอะไรมันเหมือนปลาร้าผมนี่เกิดลมสักเป็นคนลาวกินปลาร้า
อ๋อ อ่า
สมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้กินเจแล้ว
อ่า
แต่ว่า กลิ่นเนี้ยมันเหมือนปลาร้าผมก็เลยไม่รังเกียจ
อืม
<laughs> เหมือนปลาร้ามันไม่ได้เหม็นอย่างอื่นมันถั่วธรรมดานี่เอง
ครับ ก็จะได้สูตรนี้ขนาดนี้ก็ประมาณโอ้โหเป็น100 โลนะฮะลุงน่าจะได้เป็น100 โลเนาะ
ไอ้
ถั่วเน่าเนี่ย
ถั่วเน่าเนี่ยไอ้ผมหมักแค่เนี้ย3 ถัง 4 ถังเนี่ยมันปลูกถั่วได้ปลูกกระหล่ำได้เป็นไร่ๆนะครับ
อ๋อ3-4 ถังนี่เอง
ได้เป็นไร่ๆเลยคือเราไม่ได้คิดถึงปุ๋ยอย่างอื่นอีกแล้ว
ครับ
ถั่ว100 กิโล
อืม
ถั่ว100 กิโลเนี่ยเดี๋ยวนี้ถั่วตกเกรดเนี่ยเขาเรียกถั่วตกเกรด
ครับ
กิโลละ20 บาท
อ๋อ
โปรตุเกสนั่นก็คือ 2,000 บาทลงทุน 2,000 พูดถึงไม่ได้เพาะไม่ได้ปลูกถั่วเหลืองเองนะครับลงทุน 2,000 เนี่ยปลูกกระหล่ำได้1 ไร่1 ไร่เนี่ยเราขายได้เงินหลายหมื่นนะครับ
อืม อืม ของลุงใช้สูตรปุ๋ยถั่วเน่าจากถั่วเหลืองแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ไม่มี
ไม่ได้ใช้อย่างอื่น
อินทรีย์อย่างอื่นละ
ไม่ละจุลินทรีย์ที่ดีที่สุดคือมาจากน้ำซาวข้าว
อืม
จุลินทรีย์ที่ดี
อันนี้ไปดูตัวอย่างสักหน่อยในส่วนที่ลุงทำเป็นกล้าไม้ก็มี
เดี๋ยวก้าต้นกล้าเดี๋ยวเราไปดูกัน
อันนี้เตรียมจะปลูกช่วงไหนฮะ
เตรียมจะปลูกเนี่ย
มกรากุมภาพวกนี้
ช่วงเนี้ย ช่วงเดือนธันวาเนี่ยแต่ต้นกล้าพี่น้องก็
อ๋อ ครับ
มาแย่งซื้อไปเรื่อย
อืม
แย่งซื้อไปเพื่อจะเห็นตัวอย่างแล้วเขาก็ปลูกได้กินแล้วได้ขายแล้วอีกต่างหาก
อ่า ดูจากถุงใหญ่นี่ก่อนดีไหมลุงอันนี้เป็นผักผักกาดขาว
ดูจากถุงใหญ่ ผักกาดขาวธรรมดา
ผักกาดขาวธรรมดานี่เอง
ถุงแค่นี้แหละครับแค่นี้ก็เหลือกินแต่
อ่า
ถ้าดินเฉยๆเนี่ยมันจะไม่งามใช่ไหมครับอันนี้เพิ่งชำใหม่แต่ภายในอาทิตย์เดียวนี่มันจะใบใหญ่มากรองก้นหลุมด้วยถั่วเน่าแค่1ช้อนโต๊ะ
ครับผม อืม ฮะ อ๋อ
ไม่ใช่1ทัพพีนะครับ1ช้อนโต๊ะก็พอ
อ่า
กว่าจะเวลากินเราจะกินใบใหญ่มันก่อนค่อยรอนใบกินเรื่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ
เผลอๆครอบครัวนึงนะอยากกินผักกาดขาวที่มันไร้สารพิษ
ครับ
เราหมักถั่วเน่าไว้1กิโลเสร็จแล้วเราก็เพาะกล้าเสร็จแล้วเรามาใส่ถุงอย่างเงี้ย
อืม
สัก5ถุงก็พอกินแล้วถ้าเราเลี่ยงสารเคมี
ไอ้ที่รองก้นนี่คือปุ๋ยเนี่ยใส่ทีเดียวครั้งเดียวหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครั้งเดียวถั่วเน่าเนี่ยรองก้นแล้วก็ดินกลบแล้วก็ปลูกแค่นั้นเอง
อ่า
หลังจากนั้นรดน้ำ
ไอ้ตรงรองก้นนี่คือให้มันจ่อกับรากเลยไหมหรือจ่อไอ้ลงไปที่กลางๆถุง
ให้ดินกบตรงกลางให้ดินกบขึ้นมาสัก3 นิ้ว3 นิ้ว
อ๋อ
ถ้าปลูกจังรากจังถั่วเน่าเลย เช้ามามันจะตายเลย
มันเค็มจัดอ่ะ
มันเค็มจัดมั้งเค็มหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ผมก็ปลูกเล่นเนี่ยอย่างพริกอย่างนี้ครับถุงแค่นี้เองนะครับนี่เป็นเม็ดละ
อ๋อ อ่า
ออกเม็ดละ
ก็สูตรถั่วเน่าเหมือนกัน
เห็นไหม สูตรถั่วเน่าเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยไม่มีเห็นไหมครับเห็นใบไม่งามไหมครับ
อืม อืม ฮะ
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอื่นเอาถั่วเน่าที่มีอยู่ทั้งหมดนี่แหละมารองก้นหลุมหลังจากนั้นให้แต่น้ำ1ช้อนโต๊ะอันนี้ไม่ใช่1 ทัพพีนะ
แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่งั้นมันจะแรงไป
คำว่าหนึ่ง มันเปลืองไม่ใช่แรง
อ๋อ
มันแรงก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันเปลืองเราจะประหยัด
ครับ
ให้มัน
อ๋อ
นั่นหน่อย
ลุงทำเป็นผักกระถางผักถุงอย่างนี้หมดเลย
หมดเลยเนี่
อันนี้มีคนมาขอยกซื้อไปอย่างงี้
ยเขามาขอซื้อต้น30 บาทนะเนี่ย
เอ้าโอ้โห ครับ
คือมาเห็นปุ๊บเนี่ยพอต้นงามเนี่ยมันน่ากินอ่ะ30 บาทก็ซื้อ
อ๋ออ๋อ
ประมาณนั้น
ต้นหอมอย่างนี้ก็เหมือนกันเนี่ยหอมกินใบหอมแบ่งเอ้ยไม่ใช่หอมแบ่ง
หอมกินใบเห็นไหมครับเนี่ย
หอมต้นใหญ่
ของต้นใหญ่
อืม
เนี่ยหอมเนี่ยครับเราอย่าไปบ่นเขาบอกว่าเขาชุบสีมาชุบสีมาใช่ไหมครับที่
อืม ฮะ
ในข่าว ถ้าเราไม่อยากเจอสีอยากเจอสารเคมีเราก็ แค่นี้มีดินแล้วก็เอาถั่วเน่ารองก้นแล้วก็ปลูกจบ
อ๋อ ครับ อ่ะลุงบอกสูตรดินได้ไหม สูตรดินที่เอามาใส่กับถุงแต่พวกเนี้ย
อ๋อ สูตรดินนี้นะครับผมเรียกปุ๋
อ่าฮะ
ยพระเอก
ครับ
ดินเนี่ย เราเห็นว่าใบไม้ก็ดีใช่ไหมครับฟางก็ดีแต่ต้องมาหมักจนมันเป็นดินก่อน เอามาทับถมกันแล้วก็เอาดินกบทั้งใบไม้กบทั้งฟางกบทิ้งไว้เลยครับในป่าในดงของผมในที่ว่าปลูกป่าเนี่ย แล้วก็พอมันย่อยสลายหมดแล้ว
ครับ
ผ่านไปหนึ่งฝนแหละครับหนึ่งฝนแล้วดินมันก็จะย่อยสลายอย่างเงี้ย
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็ไปคุ้ยตรงนั้นมา คุ้ยมาแล้วมากองไว้เงี้ยเอ้าดินมันก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
เรายังไม่พอปุ๋ยพระเอกแล้วก็นางเอกมันอยู่ด้วยกันก็เลยเอาไปใส่ถุงแล้วก็ หยอดปุ๋ยนางเอกลงไปมันก็เลยงาม
อ่า มันก็เป็นเหมือนดินป่าดีเองเนาะ
ดินป่าครับผมเนี่ยปลูกป่าได้อะไร
อ่า
เราก็จะใบไม้ใบไผ่ร่วงลงใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะเอาฟางไปเสริมอีกเอาดินไปกบอีกเราก็ไปคุ้ยเอาดินตรงนั้นแหละมาใช้ขนาดนั้นก็งามอยู่แล้วแต่ผมยังไม่พอใจก็เลยเอาปุ๋ยนางเอกคือถั่วเน่าเนี่ยรองก้นอีกเห็นไหมครับ
อ๋อ ครับ
พืชต่างๆมันก็ มันงามไวจนแมลงไม่อยากจะมายุ่ง
อ่าแล้วดินนี่ไม่มีส่วนผสมของแกบดำแกบดิบหรือว่าขี้สัตว์อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย คือ
ดินป่านี่เอง
ดินป่าดีๆนี่เองไปคุ้ยมาจากเนี่ยในสวนเนี่ยที่ทำไว้อะถามว่าในสวนป่าเรามาทำสวนป่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
ใบไม้มันร่วงอยู่แล้วเราก็เอาไปเสริมหน่อยแล้วก็ คุ้ยมาใช้แค่นั้นเอง
เอาง่ายๆฮะง่าย
ครับ ง่ายเห็นไหมครับอย่างเงี้ย
ๆมีถุงสูตรถุงเล็กอีกที่เขามาซื้อ2
สูตรถุงเล็กอีก
บาทใช่ไหมลุง
2 บาทนี่นะกระหล่ำ2 บาท
อ๋อ
แต่ใส่ถึงช้อนโต๊ะไหมไม่ถึงครับลองก้นไม่ถึงช้อนโต๊ะเนี่ย
ครับ
พวกเนี้ยเขาขอซื้อไปต้น2 บาทนะเนี่ย
ก็ใส่แค่ปลายช้อน
ปลายช้อน
นะถั่วเน่าปลายช้อน
ใส่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพอ
รองก้นไว้ อืม
ครับอันเนี้ย
ครับ
ก็ปีนี้เขาจองไว้ 2-3 พันต้นไปละมั้งกระหล่ำ
อ๋อต้นละ 2 บาท
นี่มี ต้น2 บาทเนี่ย
2 บาท2 บาท
2 บาท2 บาทนี่มีพี่น้องมาเอาไปแล้วเนี่ย
แหว่งไปแล้ว
แบ่งไปเนี่ย
2 บาท2
เขา
บาท
มานับเลือกไป
อ๋อ
ก็เพาะไปเรื่อยขายไปเรื่อยตัวเองก็ปลูกด้วยยุคนอื่นปลูกด้วย
อืม ฮะ เอามันมีหนอนรบกวนไหมลุง
มีกลางคืนมาเราจะมาส่องไฟเก็บออก
ครับ
เนี่ยเห็นไหมครับ
อ๋อ
มันกินแหว่งอย่างเงี้ยมันจะมีหนอนรังอยู่ตรงนี้หนอนตัวน้อยๆเขียวๆ
อ๋อ ฮะ ครับผม
ถามว่านั่นเราก็จับเก็บจับออก มีครับผม
อืม ยังที่เห็นต้นขนาดนี้กี่เดือนแล้วนะลุง
นี่ไม่ถึงเดือน
อ๋อ
20 กว่าวัน
กำลังปลูกเลยไหม
กำลังปลูก20 กว่าวัน25 วันนี่ปลูกได้
อันนี้ถ้าคนเอาไปใส่กระถางก็ได้เลย
นี่เอาไปใส่กระถางต้องเป็นกระถางใหญ่หน่อย
อ๋อครับผม
อย่างวงยางรถยนต์หรือวงปูนอย่างนี้นะให้ปลูกต้นเดียวหัวจะใหญ่มากเลยรองก้นด้วยถั่วเน่าด้วย
อ่าฮะ ครับ
ประมาณนี้
ทีนี้ไปดูที่ลุงลองก้น
ไปดูพริกดิลองก้นปลูกตั้งแต่ต้นผล
ปุ๋ยถั่วเน่า
เหลือกิน
ครับผม
ได้เก็บไปทำบุญเยอะๆเลย
ลองก้นด้วยปุ๋ยถั่วเน่าอันนี้จะเป็นพริกแล้วก็มะละกอแต่ทีนี้สัดส่วนอาจจะต้องใช้ปริมาณมากขึ้น
เก็บ
เพราะว่าพืชมันเป็นต้นใหญ่
พริกนี่ก็ใช้แค่ทัพพีเดียวตอนปลูก
อ๋อ
เนี่ยตั้งแต่ปลูกต้นผลเลยนะครับได้กินตลอดเลย
อ๋อฮะ
เนี่ย เนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นฝน ได้กินตลอด
ลองก้นแค่1ทัพพี
1 ทัพพี
ฮะ
แล้วทำอะไรอีกไหมไม่ต้องทำอะไร
อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ให้น้ำอย่างเดียว
โอ้ดกขนาดนี้เลย
พึ่งให้น้ำพึ่งให้น้ำ
ครับ
แต่หน้าฝนเนี่ยผมปล่อยเลย
อือฮึ
ถามว่าโรคหงิกโรคงอเพี้ยลงไหมไม่ มันคงดินมันสมบูรณ์มั้งหรือมันแข็งแรงมั้งมันเลยไม่มี
อืม อ๋อ
อย่างมะละกอนะครับ
อ่าฮะ
มะละกอนี่ก็ลองก้น
ครับ
แค่1 ทัพพีเพราะว่ามะละกอทีแรกปลูกมันจะต้นเล็กใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราก็ลองก้นแค่1 ทัพพีหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ อืม
หน้าฝนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าฝนมันตกอยู่แล้ว
ฮะ อ๋อ
แล้วหน้านี้ก็ยังไม่ได้ให้น้ำก็เหลือกี่ละตอนนี้
ครับ
จะเก็บไปงาน
ทีเดียวเลยนะลุงหนึ่งทัพพีทีเดียว
ทั้ง 1 ทัพพีทีเดียว
โอ้โห
เนี่ยนี่คืออยากจะนำเสนอว่าทำไมนำเสนอเรื่องถั่วเน่าคือถั่วเหลืองเนี่ย
ครับ
ใครๆก็ปลูกได้ไม่ต้องซื้อตลอด
อ่า ครับผม
แค่นั้นเอง ไม่ต้องซื้อตลอดเนี่ย
โอ้มันดีขนาดนี้ก็แจ๋วเลยเดี๋ยวลุง
ดกไหมครับ ดีดีก็ผมสรุปแล้วว่าหมักอย่างอื่นเนี่ยมันต้องไปซื้อไปหาไปโน่นไปนี่แต่ว่าถั่วเนี่ยเราปลูกได้
อือฮึ
เนี่ย ก็ถ้า
ถ้ามาปลูกไม่ได้ก็เป็นถั่วตกเกรดนะ
ถั่วตกเกรดราคาถูก
ราคาก็จะถูกลง
ครับ
อ่า
เนี่ยถึงว่ามันจะเป็นปีเดียวหรือปีหน้าก็ยังจะได้กินถ้าเราดูแลไว้อีก
อ่าฮะ
คุมฟางไว้อีกอะไรเงี้ยไม่ให้มันตาย มันก็จะปีหน้าก็จะเป็นลูกอีกมะละกอ
งั้นปุ๋ยสูตรถั่วเน่านี่ลุงก็ใช้ได้กับหลายพืช
หลายพืช
ผักอะไรผลไม้ได้หมด
ผัก ได้แต่ว่าผลไม้อื่นนี่ยังไม่ได้ลอง
อือฮึ ครับ
แต่ว่าพืชล้มลุกที่มันได้กินเร็วเนี่ยผมลองละ
แล้วเอาไปเคยไปวางบนผิวดินไหมฮะลุงไม่ได้ลองก้นหลุมอะไรผิวดินมันเป็นยังไงไหม
อ๋อดินมันจะร่วนขึ้นเลย ดินจะร่วนขึ้นทันทีเคยเอาไปเทอย่างเงี้ยดินมันจะร่วนจะฟูขึ้นเลย
แล้วเคยลองที่ไม่ใช่ปุ๋ยถั่วเหลืองเป็นถั่วเขียวถั่วอย่างอื่นไหมลุง
เคย
เป็นไงบ้าง
ถั่วเขียวก็มันเหลือเอามาหมักแบบถั่วเหลืองเนี่ยแล้วก็มาลองก้นหลุมปลูกแข่งกันเลย มันงามไม่เท่าถั่วเหลือง
อ๋อ
เคยเอาเม็ดมะขามไหมว่าเป็นพืชตระกูลถั่วเคย แล้วมันงามไม่เท่ามันก็เลยสรุปลงตรงที่เมล็ดถั่วเหลือง
โอ้
ครับแต่ว่าถั่วเหลืองในประเทศไทยมันปลูกได้ผมก็เลยว่าถั่วเหลืองก็ถั่วเหลืองก็ปลูกไปเถอะแล้วก็เราก็มาหมักกัน
ครับ
มาหมักอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยาก
ถั่วเหลืองนี่โปรตีนมันสูงอย่างนี้ป่ะคุณสมบัติมัน
ก็เดานะว่ามันโปรตีนน่าจะสูงกว่าอย่างอื่นหรือว่าไนโตรเจนสูงกว่าอย่างอื่นก็ไม่รู้แหละ
ครับ
แต่ว่าเข้าไปทำเต้าเจี้ยวทำ ถั่วเน่าถั่วล้าเขาก็เอาถั่วเหลืองนั้นนะแล้วก็คนกินก็ยังสุขภาพดี
ครับ
อย่าไปรังเกียจว่ามันจะต้องเป็นมะเร็งนู่นนี่นั่นแล้วแต่อันนั้นวิชาการเขาแต่จริงๆแล้วอ่ะถั่วเหลืองเนี่ยมันปลูกง่ายปลูกได้2 ฤดูหน้าแล้งก็ปลูกได้หน้าฝนก็ปลูกได้
โอเคครับลุง
ครับผม
อันนี้เปิดเผยสูตรโอเคขอบคุณครับลุง
ครับเปิดเผยสูตรนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ